ผู้แหละที่เป็นพระท่าอยู่ว่าจอยยโสอยู่อำเภอวัดติวครับหลักกาที่ขอเป็นไอ้ว่าที่รองนายกน้ำเพลินครับอีกคนหนึ่งในทีมบริหารทีมนี้ถ้าผ่านมาทายก เลือกยกทีมคือเบอร์หนึ่งเพื่อไทยเฮาในนามพรรคเพื่อไทยได้เบอร์หนึ่งนำกันยกทีมนำกันเขาจะได้ทั้งสี่คนเลยครับยืนย่างยืนเรียงแถวไปที่ครับครับครับ มันสิไปใส่ครับวันนี้ ยกตัวอย่างว่าได้ให้สัญญาเขาเลยให้เป็นความพยานว่าเว้าแล้วให้สัญญาว่าได้ให้สัญญาว่าได้ครับแต่ว่าครับ ครับ กับพวกเก่านั่นมันก็ได้เป็นว่าหลายแหละครับแต่ว่ากะซ้ำเห็นแหละครับ
ตัดสินใจได้ค่ะพี่น้อง ยกทีมหนึ่งกับหนึ่งได้คนสี่คนปรบมือให้เจ้าของหน่อยค่ะพี่น้อง นี่คือหัวใจหลักของท่าน ถนนเละๆเป็นถนนคอนกรีตและลาดยางค่ะพี่น้องปรบมือให้เจ้าซึ่งเป็นเป็นที่ปรึกษาหลักนะมีหยังสิ่งที่ประเทศไทยที่ดี เพื่อคนยโสธรเพื่อคนปาทิวนั่นคือแนวคิดหลักและก็หัวใจหลักๆเลยค่ะพี่น้องมีบ่มีหยังหลายมากให้เมื่อกล่าวว่าผู้นั้นผู้นี้ลงจังซี่มื้อนี้คือสิเข้าใจหลาย เข้าใจลึกซึ้งแล้วบ่ค่ะมองเห็นทางอดหลอดแล้วเนาะหลายค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ยี่สิบธันวาเข้าคูหากาเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรพรรคเพื่อไทยเบอร์หนึ่ง
ไม่หยังนี่
ไม้แค้นไม้ตะเคียนทองอ่ะแหละ
อ๋อ
ที่จริงบ้านเฮา แต่ว่าส่วนมากเขาเจ้าก็สิได้
พวกนี้ ของแท้เนาะ เกียรติเพิ่นเนาะได้กี่จากหายกันได้ แต่มาบอกพี่บอกน้องว่าสาวพี่ขาวน้องฟัง ยี่สิบท่านว่าสมบัติเนี่ย ใกล้สิฮอดละ มื้อนี้วันที่เก้า อ่าวันที่เก้ายี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบสี่สิบเอ็ดมื้อ หรืออีกสี่สิบเอ็ดมื้อก็ได้บอกแค่เด้ บังไฟสิเขาบาทเด้ เนาะเข้าใจเนาะ บังไฟสิเขาบาทเด้อีกสี่สิบเอ็ดมื้อเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเรานี่ผมเชื่อว่า เลือกเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรเป็นคนที่พูดเนี่ยต้องให้งานกันก่อนเนี่ย มึงงานมึงเอาเงินเอาเพื่อสนับสนุน พรรคเพื่อไทยมาตลอดเป็นไทย ถ้าลงที่เดียวกัน สับคนใส่เกิดคนละ งานไปไหนของนี้ งานขอสอบไปหาเงินมา มันติดเป็นเพื่อนว่าได้จับมือกันเลย เพราะฉะนั้นฝากพี่ไป พี่น้องก็เห็นนะครับใส่ทีวีครับพี่น้องผมห่วงใส่กันอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องซอยกัน เขาเห็นแก่ตัวแล้วตอนนี้ เขาจับกาเอา เลือกเอา คนที่พี่น้องอาศัยไว้เบิ่งได้ผมอยากฝากใครครับวิเชียรสมวงศ์เบอร์หนึ่งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรครับ เอาอีกเด้อ ฝากไว้